สวัสดีค่ะ พบกับเฟื่องฟ้า Channel นะคะ วันนี้เฟื่องก็พาเพื่อนๆมาต้มมันนะคะ เป็นมันโบราณค่ะ แบบนี้แม้ว่าเขาเรียกว่ามันเห็บมันมันแหล่นะคะ เฟื่องก็เพิ่งมารู้จักที่ศรีสะเกษเนี่ยแหละค่ะ บ้านเฟื่องอยู่สระแก้วก็ไม่เคยเห็นนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แม่ก็จะใช้เวลาต้มประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะคะ นี่ก็ต้มไปเรื่อยๆก่อนนะคะ รอ สามสิบ นาทีแล้วเราก็จะมาดูค่ะว่า มันออกมาแล้วมันจะเป็นหน้าตายังไงนะคะ คลุกน้ำตาลนิดๆนะคะ จะชุยหรืออร่อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน นี่คือมันเห็บนะคะ คลุกน้ำตาลนิดๆนะคะ อร่อยค่ะ อันนี้จะออกรสชาติเหนียวนุ่มๆนะคะ เพื่อนๆเคยกินกันไหมคะ นี่เฟื่องก็เคยกินครั้งแรกค่ะ อันนี้ก็พามา รู้จักมันเห็บนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ มันเห็บมันแหล่ ใช้เวลาต้มก็ สามสิบ นาทีนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ มันจะออกสี สีเหลือง มีสองสีนะคะ นี่ อีกสีหนึ่งก็จะออกสีม่วง สีนี้ก็จะเป็นชุยๆหน่อย แต่สีขาวเมื่อกี้นะคะ เฟื่องชิมแล้วมันก็จะเหนียวเหนียวนุ่มๆค่ะ อร่อยดีค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ